สิทธิประโยชน์บัตรทองมีอะไรบ้าง ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยนะคะ ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองนอกจากเรื่องรักษาโรคแล้ว ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกด้วย อาทิการตรวจคัดกรองเพื่อหาภาวะเสี่ยง เช่น คัดกรองมะเร็งปากมดลูก เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมัน การให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำการดูแลสุขภาพ เช่น การวางแผนครอบครัว รับยาคุมและถุงยางอนามัยฟรี การเลิกบุหรี่ การสร้างภูมิคุ้มกัน เช่น การฉีดวัคซีน การให้ยาบำรุง การเคลือบฟลูออไรด์ ค่ายา เวชภัณฑ์ อวัยวะเทียม และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตามกรอบบัญชียาหลักและยาที่มีค่าใช้จ่ายสูง ค่าอาหาร และค่าห้องสามัญ ระหว่างพักรักษาตัวในหน่วยบริการ บริการรถพยาบาลหรือบริการพาหนะรับส่งผู้ป่วย และผู้ทุพพลภาพ การฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจ ทั้งกายภาพบำบัด จิตบำบัด พฤติกรรมบำบัด การฟื้นฟูการได้ยิน ฟื้นฟูการมองเห็นรวมไปถึงบริการอุปกรณ์ช่วยสำหรับผู้พิการตามเกณฑ์ที่กำหนด บริการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกตามด้วยกฎหมายว่าด้วยการประกอบโรคทางศิลป์ การบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาและสารเสพติด ยกเว้นการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติด การบริการสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ การประสบภัยจากรถ ยกเว้นการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ บริการสาธารณสุขอื่นที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิต ตามที่คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำหนดเพิ่มเติม การขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้น กรณีได้รับความเสียหายจากการรักษาพยาบาล ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่มีคะแนนความสามารถในการประกอบกิจวัตรประจำวัน เอ ดี แอล ไม่เกิน หก คะแนน หรือผู้ที่มีปัญหากลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ มีสิทธิ์ขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่และแผ่นรองซับการขับถ่าย รู้สิทธิประโยชน์ดีๆแบบนี้แล้วอย่าลืมส่งต่อข้อมูลให้คนรู้จักได้ทราบกันด้วยนะคะ